วันนี้ครับเราก็อยู่กับการทำงานในตัวโปรแกรม Camtasia เหมือนเดิมครับ แล้วเราจะมาอยู่กับการใส่กรอบใส่เฟรมในตัวโปรแกรม Camtasia บ้างครับว่าดูซิว่าการใส่กรอบที่เขามี template มาให้เนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง แล้วก็จะใช้งานอย่างไร แล้วมันจะแจ่มแค่ไหนครับ ติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยดีกว่าครับ
หลังจากที่เราทำการตัดฟุตตัดอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับเราก็มาที่ตัว Visual Effect เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ Visual Effect นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับให้เรามาที่คำว่าตัวนี้ครับ Driver Frame นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับดึงคำว่า Driver Frame ของเราเนี่ยนะครับ มาวางไว้ตรงคลิปของเรานะครับ แบบนี้นะครับลงมาวางไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นภาพของเราครับ ก็จะอยู่ในเฟรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็กลับพบกันอีกหนึ่งครั้งครับ วันนี้ก็อยู่กับ อี พี แรกเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่รู้กันว่าเพจของเราก็เงียบๆหน่อย เพราะว่าน้องๆก็ไม่ได้ฝึกซ้อมกันครับ เพราะว่าวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดนะครับ แล้วก็ทำให้การรวมกลุ่มเยอะๆเนี่ยมันทำให้ลำบาก แล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ย
อันนี้ก็จะมีเฉพาะของ Camtasia สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครใช้ต่ำกว่านี้ก็จะไม่มีตัวนี้ให้นะครับผม ก็ดูสวยงามดูเฟี้ยวฟ้าวกันเลยทีเดียวครับ ถ้าเนียนด้วยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่เนียนนะครับเนี่ยดูดินะเหมือนไปอยู่ในกรอบคอมพิวเตอร์เลยครับ ตัวที่เราไม่ต้องไปทำการ die cut ใดทั้งสิ้นครับ โปรแกรมเขาทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็สำหรับการทำอย่างนี้ครับ ก็จะเหมาะกับพวกการสื่อการสอนครับ ก็ที่ต้องการจะมีภาพที่มันดูแปลกตาบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นแบบภาพเต็มๆครับ มีการใส่กรอบใส่เฟรมอะไรลงไปด้วย ในกรณีที่ต้องการที่จะ Import เข้ามาโชว์การใช้งานต่างๆในคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ครับ ก็จะเหมาะกับการใช้งานในการใส่ Driver Frame ที่เป็นตัวโน้ตบุ๊กตัวคอมพิวเตอร์จอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับผม
จบลงไปเรียบร้อยครับกับการใส่เฟรมหรือว่าใส่กรอบให้กับรูปภาพของเราครับ ในกรณีที่เราทำงานสื่อการสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีรูปที่เป็นจอนะให้ครับ เราก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็พูดถึงเรื่องราวต่างๆภายในนั้น แล้วก็ใส่พวกเมาส์พวกเสียงคลิกเสียงอะไรอย่างนี้ลงไปได้ เพราะว่าโปรแกรมนี้เขาออกแบบมาเพื่อสื่อการสอนโดยเฉพาะเนาะ แล้วตรงนี้เขาก็ยังเพิ่มที่เป็นจอมอนิเตอร์มาให้ แล้วก็เราสามารถใส่ลงไปในนั้นได้เลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำการ mark อะไรให้วุ่นวายเหมือนโปรแกรม Professional เขานะครับผม ถือว่าออกแบบมาได้เจ๋งจริงๆนะครับ เหมาะกับการทำงานสายอ่า education หรือสายที่เป็นอ่า tutorial อะไรพวกนี้เลยทันทีเดียวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็คงจากลากันเพียงเท่านี้แหละครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามครับ Subscribe ได้ที่ Editinglife Tutorial ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ